ยังคงเดินหน้าพูดคุยทำความเข้าใจถึงแนวทางในการปฏิรูปประเทศกับหน่วยงานและองค์กรต่างๆนะครับซึ่งเวทีในวันนี้ก็มีการแสดงความคิดเห็นโดยเห็นด้วยกับแนวทางของกปปส.คือต้องการให้มีการปฏิรูปประเทศก่อนที่จะมีการเลือกตั้งครับ นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำกปปส.พร้อมด้วยนายสุริยะใสกตศิลากรรมการกปปส.นะครับก็ได้เข้าไปร่วมหารือกับนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์และตัวแทนสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยรามคำแหงในเวทีเสวนาภายใต้ชื่อทางออกประเทศไทยปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง ผู้เข้าร่วมเสวนาส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งตามแนวทางของกปปส.ด้วยเหตุผลที่คล้ายกันคือไม่เชื่อว่าการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์ปีหน้าจะเป็นทางออกทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้เพราะมองว่าปัญหาเดิมๆเช่นการทุจริตปัญหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียงปัญหาการบริหารงบประมาณหรือแม้แต่ปัญหาการโยกย้ายข้าราชการจะยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ การปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้งเพื่อนำไปสู่การจัดตั้งสภาประชาชนที่ไม่มีพรรคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องจึงเป็นสิ่งที่แกนนำกปปส.และผู้เข้าร่วมเสวนาเชื่อว่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับประเทศไทยในอนาคตแต่การจะทำให้การปฏิรูปสำเร็จได้ผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีรักษาการจะต้องออกจากการเป็นรัฐบาลรักษาการด้วยการคืนอำนาจให้กับประชาชนซึ่งความเห็นของผู้เข้าร่วมทั้งหมดกปปส.จะรวบรวมนำกลับไปหารือกับแกนนำกปปส.เพื่อกำหนดท่าทีการเคลื่อนไหวต่อไป